พี่โตครับคนเราเมื่อตายไปแล้วเนี่ยครับ ครอบครัวญาติพี่น้องก็จะพูดประมาณว่าขอให้ไปสู่สุคติไปที่ชอบที่ชอบนี่ครับพี่โตแต่ความเป็นจริงแล้วดวงจิตที่ตายไปแล้วเนี่ยครับ ส่วนมากก็จะเป็นไปตามกรรมใช่ไหมครับพี่
ใช่นะ การที่บอกว่าไปที่ชอบที่ชอบก็เหมือนการให้กำลังใจกันการอวยพรกัน
ครับ
การหวังดีที่มีให้กันและกันมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ความจริงมันก็ อีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
มันก็ต้องไปตามกรรมสิ ถ้าถามว่าคนนั้นแบบ จิตสุดท้ายอ่ะ มีทุกขติแล้วอ่ะ ได้ไปที่ชอบที่ชอบมันย้อนแย้งกันไหม
ครับพี่
พี่ถามแล้ว
ย้อนแย้งครับ
นั่นแหละนี่คือความจริงนะครับ เราก็ต้องพิจารณาให้ออกนะ มันก็จะเกิดปัญญาที่เห็นแจ้งได้ ส่วนบุคคลใด ที่มีกรรมที่ไปดีอยู่แล้วก็ไปที่ชอบได้ใช่ไหม
ครับ
เราก็จะเห็นว่าไปที่ชอบที่ชอบนะไปสุคติภูมินะ กฎแห่งกรรมมันจะลิขิตไป ตามนั้นนะครับ มันหนีไม่ได้ แต่ถ้าคนมีบุญบารมีสูงมีคุณธรรมสร้างมาเยอะ จิตสุดท้ายเขาไปสุคติ อันนี้หมายถึงยังไม่บรรลุมรรคผลนะ
ครับ
บางทีเขาไปได้ถึงพรหมนะ หรืออรูปพรหม แต่เขาสามารถแบบ เลือกไหนตรงไหนดีวะ
อืม
อยู่เทวดาชั้นนี้ไหม
ครับ
หรือจะไปชั้นอื่น ไปชั้นอื่นเจอพรรคพวกเจอมิตรสหายเก่าโอ้คุณมาอยู่กับผมนี่
อืม อืม
ญาติพี่น้องนี่เยอะแยะเลยได้นะ
ครับ
แบบนี้ได้นะ คือแบบสามารถมีช้อยไงให้เลือก
ครับ
ตรงนี้หมายถึงว่าคนคนนั้นทำมาดีแล้ว
เลือกได้เลยนะ
ใช่ แล้วอย่างการที่เลือกในชั้นเทวดาใช่ไหม อายุแบบไขทิพย์สมบัติอะ มันไม่มากเท่าแบบพรหมอรูปพรหมใช่ไหม
ครับ
มันสามารถลงมาบำเพ็ญต่อได้
อืม
แบบนี้ก็จะเป็นแนวทางพระโพธิสัตว์พุทธภูมิ
ครับ
ที่จะ ไม่อยู่ในชั้นพรหมเท่าไหร่
ครับ
แต่ก็มีมากนะที่อยู่ในชั้นพรหมนะ อย่างมีคำพูดประโยคแบบน้อมส่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปสู่นิพพานเนี่ย
อืม ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ความเป็นจริงจิตท่านเท่านั้นอ่ะ ที่จะการันตีว่าท่าน ถึงอริยะเจ้าขั้นใดหรือเป็นพระโพธิสัตว์ขั้นใด
ครับ
จิตท่านเท่านั้นที่จะรู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่านอาจจะยังไม่ถึงนิพพานก็ได้ ท่านอาจจะเป็นพระโสดาบันก็ได้ท่านอาจจะเป็นพระสกิทาคามี ท่านอาจจะเป็นพระอนาคามีก็ได้
ครับ
หรือท่านยังติดข้องในพระโพธิสัตว์อยู่
ครับ
บำเพ็ญในสายนี้อยู่
คำนี้มันเหมือนเคยมีประเด็นอยู่นะครับที่พี่โตพูดมาว่าน้อมส่ง ครูบาอาจารย์สู่ นิพพานเนี่ยครับบางคนเขาก็มองว่าเหมือน เราพูดคำนี้ไม่ได้เหมือนยังไงล่ะ มันมีข้อถกเถียงกันในเรื่องนี้อยู่ผมจำได้อยู่ ช่วงหนึ่งครับ แต่ว่าถ้าดูเจตนาก็เหมือนเราก็เหมือนปรารถนาดีใช่ไหมครับพี่โตเป็นเจตนาดีก็ไม่ผิดอะไรไม่เสียหายอะไร
ใช่ ไม่เสียหาย ใช่
ครับ
มันจะเหมือนว่าเราปิติในธรรมใน
ครับ
ปฏิปทาท่านที่ท่านทำไว้
ครับ
การน้อมส่งแบบนั้นน่ะ ทุกอย่างไม่ใช่อยู่ที่ตัวเรา
ครับ
มันอยู่ที่ตัวจิตท่านเองนั่นแหละ
ครับพี่
แต่เหมือนเป็นกุศโลบายแบบ เป็นอุบายธรรมอ่ะที่น้อมส่งแบบนั้น
ครับ ครับ
ก็เหมือนกับ เห็นความดีงามที่ท่านทำมา
ครับ
ตรงนี้ก็เกิดกุศลจิตได้มันไม่ใช่เป็นอกุศลแม้มันจะไม่ใช่ความจริงจ้ะ
ครับ
เราก็ต้องแบบดูให้ออก มันน้อมจิตไปแล้วอ่ะ
ครับ
ใจมันเปิดแล้วอ่ะกุศลมันก็เกิด
ครับ
นะ ต่อให้ท่านยังไม่ถึงนิพพาน เดี๋ยวท่านก็ถึงเองแหละ
ครับก็อยู่ท่านอยู่ในกระแสพระนิพพานอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
หรือท่านเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ แต่น้อมส่งท่านไปนิพพานเนี่ยนึกว่าท่านเป็นพระยาเจ้าขั้นสูงเนี่ย
อืม
ตรงนี้ก็ยังได้กุศลนะ
ครับ เพราะปลายทางก็ที่เดียวกัน คือนิพพานเหมือนกันครับ
ใช่
ครับ
แต่ด้วยแบบปณิธานท่านยังมีต่อใช่ไหม
ครับครับ
แต่จุดมุ่งหมายต่อไปยังไงก็นิพพานแน่นอน
ครับ
แม้แต่จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเนาะ จุดสิ้นสุด ดับขันธ์ก็คือพระนิพพานใช่ไหม
ครับ
อุบายทำบางอย่างครับ มันเกิด กุศลได้ แม้ว่าเราจะ ไม่รู้ความจริงนะ แต่ทางจิตวิญญาณมันเกิดได้
ครับ
บางตัวบางทีเรามโนอุปทานนะมันจินตนาการบางทีมันก็เกิดอกุศลได้นะ
ครับ
ตรงนี้มันแยกแยะละเอียดนะ
อืม
แล้วถ้ามาพูดเกี่ยวกับ บุคคลที่เดินจิตผิดล่ะ
อืม
แต่หลง ว่าตนเองบรรลุธรรมขั้นสูงอ่ะ
ครับ
แล้วมีลูกศิษย์บริวารเนี่ยขอน้อมส่งเมื่อละสังขารไปสู่นิพพาน
ครับ
ตรงนี้จะเกิดอกุศลหรือ กุศล พี่ถามเหรอ
ถ้าเกิดการเดินจิตผิดแล้วมันก็ผิดใช่ไหมครับพี่โตมันเป็นนิตยมิจฉาทิฏฐิไปแล้วเนี่ยครับพี่ มันก็เหมือนปะปนกันไปด้วยความปิติกับความ เกิดอกุศลไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่โต
ใช่
มันไม่ใช่ปิติที่บริสุทธิ์มันเป็นปิติที่มี อกุศลไปด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ พี่โตอธิบายต่อ <laughs> ใช่ไหมครับ
ตรงนี้น่าคิดนะ พี่ว่าไม่ค่อยมีใครพิจารณาแบบนี้นะ
ครับ
พี่จะบอกจุดสำคัญให้เรามองเห็นภาพที่ชัดเจนนะให้เกิดปัญญาให้ทุกคนเกิดปัญญาไปพร้อมกันนะ ถ้าพระท่านใดหรือฆราวาสท่านใด เป็นพระยาเจ้าจริงๆ หรือเป็นพระโพธิสัตว์จริงๆที่มีคุณธรรมรองรับแล้ว ที่สร้างมาด้วยการเดินจิตถูก
ครับ
ในสมัยตอนมีชีวิตอยู่แล้ว
ครับ
ท่านจะถึงนิพพานหรือไม่ถึงแต่เราน้อมส่งด้วยปิติด้วยกำลังใจจะเหมือนแบบหวังดีอวยพรน่ะ จิตมันน้อมไปแล้ว
ครับ
ตัวท่านเดินจิตถูกแล้วกุศลมันย่อมมี
ครับ
แต่ถ้าคนเดินจิตไม่ถูก พระเดินจิตไม่ถูกอกุศลมัน มาก่อน
อ๋อ
ตรงนี้เป็นตัวการันตี
ครับ
มันต้องแยบคายนะ
ครับ
เอาเป็นว่า ตัวท่านที่ละสังขารไปจะตัวบ่งบอกทุกอย่างเอง
ครับ
ถ้าเดินจิตถูก แม้คนที่น้อมส่งไปสู่นิพพานท่านอาจจะยังไม่ถึง
ครับ
ท่านอาจจะเป็นพระโพธิสัตว์หรือเป็นพระยาเจ้าแต่ละขั้น ยังไม่ถึงพระอรหันต์ ตรงนี้กุศลมันได้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วที่สำคัญท่านเดินจิตถูก
ครับ
เป็นสัมมาทิฏฐิ ส่วนคนหรือพระที่เป็นมิจฉาทิฏฐิคือหลงสภาวะเนี่ย จะน้อมส่งไปสู่นิพพานยังไง มันก็ติดอกุศลเหมือนเดิม
ครับ
มันก็จะได้ทั้งกุศลปิติที่แบบจอมปลอมที่มันเจืออวิชชาอยู่
ครับ
เหมือนพลังงานหลอกเราอะ
ครับ
เข้าใจเนาะ
ครับกรณีที่พระที่เดินจิตผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือถึงขั้นนิตยมิจฉาทิฏฐิอย่างเงี้ยครับ ในยุคโซเชียลแบบเนี้ยถ้าคนที่ไปพิมพ์น้อมส่ง พระรูปเนี่ย ที่เดินจิตผิดน่ะ มันเป็นการ สร้างความเข้าใจผิดให้กับ คนที่มาอ่านอะเป็นวงกว้าง ทำให้คนอื่นอะมองว่าพระองค์เนี้ยบรรลุจริงสำเร็จจริง เป็นการเหมือนกระจายกรรมไปด้วยครับใช่ไหมครับ
ใช่
ทำให้คนอื่นมีความเห็นผิดไปด้วยมันก็เป็นกรรม
ถูกต้องและเขาอาจจะไม่รู้ตัว
ใช่ไหมครับ อกุศล ครับ
เอาเป็นว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้ จะเป็นปิติที่เป็นกุศล แล้วก็ปนอกุศลมากกว่า
ครับ
มันจะหลอมอยู่ในจิตเขา เขาก็จะได้ทั้งแบบ สัมมาทิฏฐิและก็มิจฉาทิฏฐิไปด้วย
อืม
พลังตรงนี้มันจะไม่บริสุทธิ์ไง
ครับ
มันจะเป็นการปิติกำลังใจที่เกิดกับเขามันจะเป็นความรู้สึกแบบ รู้สึกได้นะถึงบุญนะ
ครับ
แต่สภาวะทุกอย่างมันไม่ใช่ความสัตย์ปรมัตถ์วิมุตติจริงไง
ครับ
เพราะว่าพระหรือคนคนนั้นเดินจิตผิดไง มันจะการันตีได้เป็นกุศลในสัมมาทิฏฐิ 100% ได้ไง
ครับ
มันก็ต้องมีอกุศลแบบ 50-60 มากกว่าสิถูกไหม
ครับ
หรือ 70 กุศล 30 เงี้ย
ครับ
หรือเฉลี่ย 50-50 อ่ะ เนี่ย พี่พูดถูกไหม
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องวนไปเจอกันอีกในชาติต่อไป
ครับ กว่าจะแก้ความเห็นผิดได้กว่าจะหลุดออกมาจากวังวนนั้นได้ก็ยากเหมือนกันนะครับพี่
ถูกต้อง นี่แหละครับการไปที่ชอบที่ชอบ มีชีวิตอยู่อะทำไมเราไม่พูดกันบ้างเองไปที่ชอบที่ชอบนะ
ก็จะได้พิสูจน์ด้วยตัวเองเมื่อตายไปแล้วทุกคน <chuckles> ต่อให้คนอวยพรแค่ไหนถ้าจิตเรา
ใช่
ไปทางทุคติแล้วมันก็ยากที่จะไปสุคติยาก
ถูกต้อง
ก็ต้องวัดกันที่จิตสุดท้ายว่าจะไปได้แค่ไหนเนี่ยครับว่าครับว่าจะประคองสติให้ไปทางสุคติภูมิได้แค่ไหน
ใช่ แต่ในข้อดีมันมีไง
ครับ
ด้วยความหวังดีให้กำลังใจกันและกันเนาะ
อ๋อ ครับ
ประโยชน์ตรงนี้มันมีไง
ครับ
แต่อย่างที่พี่บอกความสัตย์จริงมันอาจจะ อีกอย่าง
ครับ
ที่เราคิดก็ได้นะ แล้วตายแล้วไปไหนก็ไปตามการกระทำของตัวเองครับ จิตสุดท้ายของตัวเองอะ อำนาจฝ่ายกุศลหรืออกุศลจะมากกว่า เท่านั้นเอง มีอบายภูมิกับสุคติภูมิอะ เป็นจุดใหญ่ๆแล้วก็มรรคผลนิพพานอ่ะ3จุด
ครับ ครับ
แต่เกือบ 100% นะครับจะไปอบายภูมิก่อน นอกนั้นอ่ะไม่ถึง 1% จะเฉลี่ยไปสุคติ แล้วก็มรรคผลนะ
ครับ
ก็เหมือนคำที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ไปอบายภูมิ เท่าขนโค ไปสุคติเท่าเขาโค
ครับ
ก็น้อยนิดนึงนะ
ครับพี่
แล้วพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสอะไรอะ จริงแท้เสมอ ผมว่าคลิปนี้จะเตือนสติผู้คนได้ และเข้าใจใน อะไรบางอย่างมากยิ่งขึ้นนะครับพิจารณาแล้วละวางลงนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับ
ขอบคุณครับ